เดี๋ยวช่วงนี้มาดูภารกิจท่านนายกรัฐมนตรีกันหน่อยครับวันนี้ช่วงบ่ายเนี่ยลงพื้นที่ที่สุราษฎร์ธานี ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเองก็เดินทางไปที่วัดพระบรมธาตุไชยาราชวรวิหารที่ตำบลเวียงอำเภอไชยาครับ ก็ไปสักการะบูชาพระบรมธาตุไชยานมัสการพระครูพิทักษ์เจติยานุกูลนะครับเจ้าคณะอำเภอไชยารักษาการเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุไชยาราชวรวิหาร จากนั้นก็เดินทางไปที่ว่าการอำเภอไชยาเนี่ยที่เขตเทศบาลตำบลตลาดไชยาไปติดตามการบริหารจัดการน้ำแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยในพื้นที่อำเภอไชยาโดยเฉพาะแถวๆหน้าที่ว่าการอำเภอซึ่งเป็นที่ลุ่มต่ำรับน้ำจากตำบลเวียนก่อนออกสู่ทะเลก็ทำให้ตรงนี้เนี่ยเจอปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากมาโดยตลอดนะฮะ นอกจากนี้เองนะฮะยังได้เป็นประธานสักขีพยานการมอบหนังสืออนุญาตเข้าไปทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินเนี่ยให้แก่เขตปฏิรูปที่ดินโครงการป่าชนะอำเภอไชยาและเขตปฏิรูปที่ดินโครงการป่าสายท้อนและป่าคลองโสงที่อำเภอชัยบุรีพร้อมพบปะประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยก็มีคนมารอต้อนรับเนี่ยกว่า สองพัน คน ท่านนายกบอกนะครับว่าการจัดสรรที่ดินทำกินการตรวจสอบที่ดินเป็นไปตามกลไกให้ประชาชนนั้นเกิดประโยชน์มีความชัดเจนในการ เรื่องของขอบเขตที่ดินสามารถทำกินได้อย่างถูกต้อง ด้านคุณมนตรีภูสินธรเกษตรกรชาวตำบลทุ่งอำเภอไชยานะหนึ่งในผู้ได้รับมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินที่เรียกกันว่าสปก
ผมก็ดูว่าผมว่าหนึ่งก็ คือเป็นเป็นสิทธิทำกินที่มีความมั่นคงนะครับ
สี่ศูนย์หนึ่ง เนี่ย
ก็คือซึ่งไม่
ก็บอกว่ารู้สึกดีใจครับที่ได้รับเอกสารที่ดินนะฮะทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความมั่นคงในพื้นที่ทำกินของตนเองนะครับ
แต่สปกนี่ถือว่าเป็นสิทธิครอบครองของเรา ที่แบบ คนอื่นเขาจะมา เอาไว้ไม่ได้ ครับ กับผมซื้อขายกันไม่ได้อ่ะก็ ก็ซื้อ ถ้าสมมติวันนั้นก็คือให้เฉพาะใน ในครอบครัวฮะก็รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจฮะ ภาคภูมิใจที่ว่าผู้บริหารของประเทศ เขาเขาเห็นความสำคัญถึงถึงตรงนี้ฮะ